จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กัน ไม่มีวัน ร้างรา
ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรค ใดใด ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึก ที่ค้างไว้ ก็ หลุดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ณ ที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ก็ดึงไป ด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย
แกเคยสงสัยไหม ว่าทำไม ดอกกุหลาบจึงหมายถึงความรักที่งดงาม ทั้งๆที่มันมีหนามไว้คอยทิ่มแทงผู้ที่สัมผัสได้ทุกเมื่อ
ภายในห้องเล็กฉัน เก็บรักไว้ ซ่อนมันไว้ใต้เตียง ไม่ให้ใครค้นเจอ
เคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับดอกกุหลาบปะ
หืมตำนานอะไรไม่เคยได้ยินอ่ะ
มันเป็นตำนานที่เกี่ยวกับความรักที่ไม่สมหวังอ่ะ
แปลกจังปกติเนื้อเรื่องส่วนมากก็แต่งให้มันสมหวังนี่
อืมว่ากูชอบนะความรักที่ไม่สมหวังอ่ะ มึงว่ากูชอบ
เออไปไปไปช่างหัวตำนานเถอะไปกินข้าวไป
เออไปข้าวเถอะกัน
นางมาแล้วไซร้ แต่ฉันใดถึงไม่พูดจา
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตราแต่ว่าตูข้าจักแก้บัดนี้ ดูก่อนสุชาตามัทนาวิไลศรี ยามองค์สุเทษมีวรพจน์ประการใด นางจงทำนูญตอบมธุรสทะตัดไส เข้าใจมิเข้าใจฤก็ตอบพจีพรรณ
เข้าใจแล้วเจ้าข้า ทีวะองค์สุเทษณ์นั้น ตรัสมาดิฉันพลันจะเฉลยพระวาที
อ้าโฉมวิระยะสุปริยา มัทนาสุรางสี พี่ก็รักและกอบอภิรตี บ่มีเว้นสิเน่หนัก ดรุณีเจ้าช่วยตอบพี่ทีเถิด ว่าเจ้าก็จะยอมสมัครรัก
ตูข้าสมัครฤามิสมัครก็มิขัดจะคล้อยตาม
มัทนา เจ้าพูดจริงหรือ
หม่อมฉันขอตอบว่าจะทำในสิ่งที่ท่านต้องการ
รักจริงไม่จริง ทำไมเจ้าไม่บอกพี่มา
จะรักหรือไม่รักก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการสิ่งใด
ถ้าหากว่าพี่ต้องการกอดวัตถุและจุมพิตะ เจ้าจะว่าอย่างไร
ข้าบาทจะขัดฤาก็มิได้ ผิพระองค์จะทรงปอง
ว่าแต่เต็มใจรึ หากพี่ต้องการกอดและจูบน้อง
เต็มใจมิเต็มใจ ดนุก็ต้องปฏิบัติระเบียบดี
แน่ะ มายาวิน เหตุใดยุพินจึงเป็นเช่นนี้ ท่าทางราวกับละเมอ คล้ายกับไม่มีชีวิตจิตใจ
เทวะที่นาง อาการเป็นอย่างนี้เพราะฤทธิ์มนตรา โยคะอันขลังบังคับได้จนให้ตอบยุบลได้ตามต้องการ แต่จะมาบังคับจิตใจให้นึกรักนึกชอบมิได้ หากพระองค์ต้องการให้นางอยู่เคียงข้าง ข้าจะผูกนางไว้กับเวทมนตร์ ไม่ให้นางขัดขืนพระองค์และยอมจำนนแต่โดยดี
ข้าไม่อยากได้นางมาด้วยวิธีนั้น ข้าอยากให้นางรักข้าด้วยความเต็มใจ มายาวิน รีบคลายมนต์สะกดเสียเถิด อย่ารีรอ ถ้าหากว่าโชคดี วันนี้เราอาจจะสมหวัง
พะยะค่ะ
เดี๋ยวก่อนมัทนาคนสวยเจ้าจะรีบไปไหนเล่าไหนๆเจ้าก็มาแล้ว
หม่อมฉันขออภัย หม่อมฉันไม่รู้ว่าหม่อมฉันมาที่นี่ได้ยังไง มีใครพาหม่อมฉันมา แล้ว หม่อมฉันขออภัยที่บุกรุกพระราชฐานส่วนตัวของพระองค์
ลุกขึ้นเถิดมัทนาข้าจะเล่าความจริงให้ฟัง ข้าใช้มายาวิน ไล่มนต์คาถาใส่เจ้าเพื่อพาเจ้ามาที่นี่เอง
ท่านทำอย่างนั้นทำไม ท่านทำให้ข้าต้องอับอายต่อหน้านางฟ้าเทวดาทั้งหลายนั่นดิ
ข้าขอโทษข้ารักเจ้ามัทนาพี่สัญญาว่าพี่จะดูแลน้องอย่างดียุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ให้พี่ทำตามความปรารถนานะ ถ้าน้องไม่รับรักพี่พี่ก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปต่อไปทำไมอยู่ไปมันก็เหมือนตายทั้งเป็น
หม่อมฉันคงทำตามที่ท่านปรารถนาไม่ได้หรอกเพคะ หม่อมฉันไม่อยากโกหกใคร แล้วก็หม่อมฉันซื่อสัตย์ต่อพระองค์
ที่หล่อนมิยินยอมมนารักสมัครสมาน มีคู่สมรมานอภิรมย์หรือไฉน
หม่อมฉันบ่มีบุรุษคู่ปฎิพัทธะใดๆ เป็นโสด มีสมณะใฝ่ อภิรมย์หรือสมรส
น้องฟังพี่นะมัทนา น้องไม่ควรใจจืดใจดำกับพี่เลย พี่น่ะ มันเลวมากใช่ไหม พี่มันเลวขนาดนั้นเลยใช่ไหมที่รักน้อง
พระองค์ไม่เลวหรอกเพคะ มีแต่หม่อมฉันเองที่ไม่ดี
พี่รักน้องแทบจะบ้าอยู่แล้ว
หม่อมฉันไม่อยากโกหก ถ้าพูดกันไม่เข้าใจ หม่อมฉันก็ขอตัวลา
แล้วหล่อนจะรีบไปไหน
หม่อมฉันอยู่ไป ก็เคืองแต่ทรงรำคาญ
ใครบอกแกนงคาญว่าพี่รำคาญ
หม่อมฉันสังเกตเองเห็น
น้องคิดว่านี่มันเป็นเรื่องตลกหรืออย่างไรเห็นว่าพี่นี่มันโง่มากหรืออย่างไร
หม่อมฉันเคารพและแสดงความจริงใจต่อพระองค์ แต่ก็ไม่ทรงเชื่อ พระองค์มีเหล่ากำนัลงดงามตั้งมากมาย จะทรงสนใจหม่อมฉันสักกี่คืนกัน พอเบื่อก็คงจะทิ้งขว้างหม่อมฉัน หากหม่อมฉันมิได้รัก ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็ยืนยันคำเดิมว่าจะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง
อุมแหมมัทนาชะเจ้าเล่ห์ชิชิช่างจำนันจา และพี่คงทำใจเป็นไม่ได้ถ้าหากเห็นน้องไปครองรักร่วมกับชายอื่นใด ฉะนั้นหากน้องไม่รับรักพี่ พี่ก็จะให้น้องลงไปเกิดบนโลกมนุษย์เสีย ทางเลือกของน้องก็คือเลือกจะรักพี่หรือไม่ก็เลือกที่ว่าจะเกิดไปเป็นอะไรบนโลกมนุษย์ และถ้าน้องรู้สึกผิดรู้สึกยอมจำนนต่อพี่แล้วพี่ถึงจะยกโทษให้
หม่อมฉันมิได้จะอวดดี โชคร้ายนักที่ไม่ได้อยู่รับใช้พระองค์ พระองค์ทรงเมตตามากแล้วที่ให้หม่อมฉันเลือกที่จะเกิด หม่อมฉันขอเกิดเป็นดอกไม้ที่สวยงาม สุดแท้แต่พระองค์จะให้เป็นอะไร ขอแต่เพียงกลิ่นหอมส่งมาถึงพระองค์ ขอแต่เพียงให้หม่อมฉันได้ทำคุณประโยชน์
ด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์อันประมวลมี ณ ตัวกูผู้แรงหาญ กูสาปมัทนานงคราญ ให้จุติผ่านไปจากสุราลัยเลิศ ให้ไปเกิดอย่างโลกมนุษย์ เป็นดอกกุหลาบแดง คืนรูปคนเมื่อถึงเวลาพระจันทร์เต็มดวง หากพบเจอชายอันใดที่เป็นรัก ก็ให้อยู่ในรูปคนต่อไป แต่ถ้าหากชายคนนั้นทำให้นางเสียใจ นางจงกลายเป็นกุหลาบตลอดกาล หากนางรู้สึกผิดเมื่อใด เราก็จะงดโทษทัณฑ์ของนาง
นี่คงไม่ใช่ดอกกุหลาบธรรมดาเป็นแน่ เป็นนางฟ้านางสวรรค์จากไหนน้อมาจุติเป็นดอกกุหลาบดอกนี้
ข้าขอบคุณที่ท่านเลี้ยงดูข้ามาอย่างดี มัทนาผู้นี้จะมิลืมบุญคุณเลย
ไม่คิดว่าท่านจะมาอาศัยที่ป่าลึกแบบนี้ ข้ามาแสดงความเคารพต่อท่าน
มัทนา มัทนาเอ๋ย เอาน้ำเย็นๆมาต้อนรับแขกเสียหน่อยเถิด
ไม่ต้องลำบากหรอกขอรับ
ไม่เป็นไร ไม่ลำบากเลย ดูท่าท่านเนี่ยมาจากวังหลวงใช่หรือไม่
นี่คือท้าวไชยเสน กษัตริย์แห่งเมืองหัสตินาปุระขอรับ
ข้ายินดียิ่งนักที่ได้พบพวกท่าน
ขอบคุณเจ้ามากนะ
นี่มัทนาลูกสาวข้าเอง มัทนากับท่านท้าวชัยเสนซะสิ
ไม่ต้องมากพิธีมากหรอกครับ แค่ท่านให้ข้ามาอาศัยอยู่บริเวณรอบๆ อาศรมก็ถือว่าเป็นบุญคุณมากแล้ว
เอาละเอาละยังไงข้าฝากเจ้าดูแลท่านท้าวชัยเสนด้วยนะ ข้าจะไปบำเพ็ญพรตต่อละ
เจ้าค่ะ ท่านอยากไปเที่ยวเล่นหรือไม่ หรือว่าอยากพักผ่อนตามอัธยาศัย
ได้สิ ข้ากำลังอยากไปเดินเที่ยวเล่นอยู่พอดี หากเจ้าไม่ลำบากกระไรมาเป็นคนพาเที่ยวได้หรือไม่
ได้สิ งั้นท่านตามข้ามานะ
ไม่ต้องตามมา
ตรงนั้นเป็นอาศรมของท่านฤาษีเจ้าค่ะ ส่วนตรงนู้นเป็นที่พักของเหล่าลูกศิษย์
อืม ที่นี่น่าอยู่ดีนะ ว่าแต่เจ้าชื่อมัทนาสินะ ชื่อช่างไพเราะดีนี่
เจ้าค่ะ
แล้วเจ้าอาศัยอยู่กับท่านฤาษีมานานแล้วหรือ
นานแล้วเจ้าค่ะ ท่านฤาษีดูแลข้ามาโดยตลอด
เจ้าช่างรูปร่างงดงามดังเทพธิดา ทั้งวาจาดี พูดไพเราะ ว่าแต่มีผู้คนหรือหนุ่มๆมาจับจองตัวเจ้าแล้วหรือไม่
ข้าไม่ได้งดงามขนาดนั้นหรอกเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่มีผู้ชายใดมาแลเจ้าค่ะ
งั้นข้าก็คงเป็นผู้ชายคนแรกแล้วกระมังที่ได้แลดูเจ้า เจ้าช่างงดงาม วาจาดี ถูกใจข้ายิ่งนัก ข้าชอบเจ้า
ข้า
แล้วเจ้าล่ะ ชอบข้าบ้างหรือไม่
ข้า ข้าก็ชอบท่านเจ้าค่ะ
งั้นเจ้ามาอาศัยอยู่กับข้าไหม ไปที่เมืองของข้
ข้าต้องถามท่านฤาษีก่อนเจ้าค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร แต่นี่ก็บ่ายคล้อยแล้ว เรากลับผสมไปถามพระฤาษีกันเถอะ
เจ้าค่ะ
อ้าว กลับมากันแล้วหรือ
เจ้าค่ะ
ท่านฤาษีขอรับ หากข้าอยากให้นางไปอยู่กับข้า หากท่านกรุณา
ก็แล้วแต่เจ้ามัทนาล่ะ เจ้าว่าอย่างไรล่ะมัทนา
แล้วท่านจะอยู่อย่างไรเจ้าคะ
ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ข้าก็อยู่ข้างๆมาคนเดียวตลอด เจ้าไปเถอะ แล้วเจ้าล่ะอยากไปหรือเปล่า
อยากเจ้าค่ะ
งั้นพวกเจ้าทั้งสองก็ขยับเข้ามาใกล้ๆข้า ข้าจะให้พรพวกเจ้า เอาล่ะ ถ้าพวกเจ้าอยากจะครองคู่กัน ข้าก็ขอให้พวกเจ้าครองคู่กันไปตลอดกาลนะ
นี่เมืองของข้าเอง เจ้าไม่ต้องเกรงไปหรอก ทำตัวตามสบาย ยังไงเจ้าก็ถือว่าเป็นเมียของข้าแล้ว
เจ้าค่ะ
กลับมาแล้วเหรือเพคะ
อืม
นี่ท่านกลับมาทั้งทีไม่คิดจะถามไถ่กันบ้างเลยเหรือเพคะ แล้วนั่นพาผู้ใดมา
นี่มัทนาเมียของข้าเอง อ่ะ มัทนา นี่จันทีเมียเอกของข้า
อ๋อ นี่คงเป็นเหตุผลที่ท่านพี่กลับมาช้าสินะเพคะ มัวแต่ไปจิกดอกไม้เน่าในโคลนตมจนกลิ่นดินเน่าๆมันติดตามตัวกลับมา
นี่จันที เมื่อกี้จะว่าอะไรนะ ให้เกียรติมัทนาด้วย
ดอกไม้เน่าๆของท่านพี่หรือเปล่าที่ต้องให้เกียรติข้า จะหาใหม่ทั้งทีหาได้ดีเท่านี้เหรอเพคะ ไม่มีหัวนอนปลายเท้า
จันที
อย่าเจ้าค่ะ อย่าทะเลาะกันเจ้าค่ะเลยเจ้าค่ะ อีกอย่างที่นางพูดก็ถูกของนาง
เจ้าอย่าลืมสิว่าข้ากับเจ้าอภิเษกสมรสกันเพราะเหตุใด คุมถุงชนไม่ใช่หรือข้าไม่ได้รักเจ้าเลยสักนิดที่ข้าต้องอภิเษกกับเจ้าเพราะข้าโดนบังคับอย่างไรเล่า เจ้าอย่าโอหังให้มากนะจันที กรุณาให้เกียรติมัทนาด้วย
นี่ท่าน
ไปกันเถอะมัทนา
แล้วเจ้าจักรู้ว่าผู้ใดเป็นใหญ่ในเมืองนี้ เอ็งดูที่ท่านเชเสนพูดทีหักหน้าข้าต่อหน้านางมัทนานั่น
นั่นสิเพคะ นางนั่นมีอะไรดีไปกว่าพระนางกัน รูปโฉมรึก็สู้พระนางจันทีของหม่อมฉันไม่ได้เลยสักนิด
ข้าเจ็บใจเหลือเกิน ข้าเป็นถึงพระธิดาแห่งเมืองมคธ เป็นหน้าเป็นตาให้กับเมืองหัสดิปุระ
เรื่องนี้ต้องถึงหูท่านนะเพคะ เห็นทีจะทำเยี่ยงนี้กับพระนางเห็นจะไม่ได้ หยามเกียรติกันเกินไป
นางค่อม เอ็งจงส่งข่าวออกไปให้พ่อข้ารู้ที หากท่านพี่ไม่ไล่นางมัทนาออกไป ข้าจะส่งกองทัพมาตีเมืองหัสดีปุระไม่ให้เหลือแม้แต่นกสักตัวเดียว
เพคะ แล้วในระหว่างนี้พระนางจะให้นางผู้หญิงนั่นอยู่อย่างสงบหรือเพคะ ชิงสังหารนางให้ตายเสียถึงจะสาสมเพคะ
ข้าจะทำได้อย่างไร ท่านพี่ดูแลมันอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ทำได้เพคะ
อย่างไร
ต้องมีสักวันที่ท่านท้าวชัยเสนจะหารือเรื่องศึกสงคราม วันนั้นแหละเจ้าค่ะ ข้าจะนัดมันกับสุพางมาอยู่ด้วยกัน ทีนี้ทุกคนจะได้เข้าใจผิดว่าทั้งสอง เล่นชู้เจ้าค่ะ
จันทีมาหาพี่มีเรื่องอะไรหรือ
ไม่มีอะไรหรอกเพคะ น้องแค่แวะมาหาท่านพี่เฉยๆ ท่านพี่นอนกกนางมัทนาทั้งวันมิไปหาน้องเลย
พระนางเพคะ
มีอะไรนางค่อม ข้าคุยกับท่านพี่อยู่ เจ้าไม่เห็นหรือ
จริงหรือ
อย่าพูดดังไปนางค่อม นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมัทนาและสุภาง ข้าไม่อยากมีเรื่องให้ท่านพี่ปวดหัว
มีเรื่องอะไรบอกข้ามาอย่ามาปิดบัง
ซวยแล้วนางค่อมเอ๋ย เห็นทีเรื่องนี้ต้องถึงหูท่านพี่แล้ว
เพคะ หม่อมฉันก็ไม่ได้อยากจะเล่านักหรอกเจ้าค่ะ แต่ก่อนที่จะมาที่นี่ หม่อมฉันเห็นนางมัทนาและสุพางเดินไปที่สวนหลังวังกันสองต่อสอง หม่อมฉันแอบดูอยู่ ท่าทางไม่น่าไว้วางใจ เกรงว่าจะไปทำเรื่องไม่ดีกันเพคะ
นี่เจ้าพูดจริงหรือ
โอ้ยท่านพี่มันไม่โกหกหรอกเพคะ ท่านพี่นั่นแหละที่ต้องปกครองคนของตนให้มันดี ทั้งสองสนิทสนมกันเพียงใดไม่รู้หรือ
สั่งเพชฌฆาตนำตัวนางมัทนาและสุพางไปประหาร
ท่านชัยเสนพะยะค่ะ
อ้าวท่านอำมาตย์มีอะไรหรือ
กระหม่อมได้ยินว่าท่านจะคาดโทษนางมัทนากับสุภาง กระหม่อมมีความจริงจะมาแจ้งให้ท่านทราบพะยะค่ะ เมื่อวานสุภางอยู่กับข้าทั้งวันเลยพะยะค่ะ
เจ้าว่าอะไรนะเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อข้าได้ยินมาเช่นนี้ไฉนถึงไม่เป็นตามที่ข้าได้ยินเล่า
กระหม่อมพูดจริงพะยะค่ะ สุภางกับนางมัทนามิได้มีความสัมพันธ์อันใดตามที่ข่าวลือสะพั่นไปทั่วแน่นอนพะยะค่ะ
อ้าวท่านอำมาตย์มาเข้าเฝ้าท่านพี่ด้วยหรือ
จริงพะยะค่ะ ท่านชัยเสนเชื่อกระหม่อมเถิด
ว่าอย่างไรจันที
มีอะไรกันหรือเพคะ
วันนั้น สุพางอยู่กับท่านอมาตย์ทั้งวันส่วนนางมัทนาก็ไปเรียนทำอาหารในครัวไม่ได้ออกไปไหนแล้วเหตุใดทั้งสองจึงมาพบกันได้เล่า
เออ คือน้อง
ว่าอย่างไรจันที
ท่านพี่ไม่เชื่อใจน้องหรือเพคะ
เจ้าบอกมาเจ้าโกหกพี่ด้วยเรื่องอะไร
ก็น้องเกลียดนาง
แสดงว่าเจ้าหลอกพี่ ให้พี่สั่งประหารมัทนาอย่างนั้นหรือ
ก็นางสมควรตาย
ท่านชัยเสนเพชฌฆาตปล่อยตัวนางไปนางยังไม่ตายพะยะค่ะ
นางยังไม่ตายอีกหรือ
มัทนา
ท่านพี่
ท่านสุเทพ ข้าเจ็บปวดกับความรักยิ่งนัก ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าอยากกลับสวรรค์แล้ว
ข้ามาช่วยเจ้าแล้วมัทนาคนงาม
ท่านสุเทพ ข้าไม่ไหวแล้ว
อืม อย่าร้องไห้ไปเลยมัทนา ข้าจะช่วยเจ้าเอง เจ้าก็รู้แล้วใช่ไหมว่าไม่มีใครรัก รักเจ้าได้เท่าข้าแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วรับรักพี่เถอะนะ และเราก็อยู่ด้วยกันตลอดกาล
ข้า ข้าขอโทษ ถึงแม้ว่าท่านจะดีกับข้ามาก แต่ข้าก็ ยังคงยืนยันคำเดิม
เจ้าว่าอะไรนะ
ข้าไม่ได้รักท่าน
นี่เจ้า ช่างโอหังเสียจริง นี่ข้าอุตส่าห์ยื่นโอกาสมาช่วยเจ้า แต่เจ้ายังใจจืดใจดำ ไม่ยินยอมความรักจากข้า เจ้านี่คงจะไม่เหมาะกับสวรรค์เสียจริง ข้าจะไม่ให้เจ้าขึ้นไปบนสวรรค์อีกแล้ว
ท่านจะทำอะไร
ข้าจะเสกให้เจ้ากลายเป็นดอกกุหลาบไปตลอดกาล
อย่า อย่านะท่านสุเทพ
มัทนา เจ้าเรื่องของเจ้าเองนะ ข้าให้ทางเลือกกับเจ้าแล้ว ลาก่อนมัทนา
นางไม่อยู่ที่นี่ ดอกกุหลาบกลิ่นนี้ หอมเหมือนเจ้ายิ่งนักมัทนา ข้าผิดเองที่หูเบาไม่ฟังคำเจ้า ข้าขอโทษมัทนา
เธอคือสายทานที่ใจใฝ่หา ชื่นใจนักหนาที่ได้มาพบเธอ เมื่อเจอความรักที่ฉันไม่เคยได้เจอ รักเธอเสมอดวงใจ เธอคือสายลมที่คอยโอบอ้อม
เมียพี่เองค่ะน้อง
ให้คนคนนี้ไม่ต้องเปลี่ยวเหงา หัวใจ รู้ไหมว่าฉันรอเธอมานานแค่ไหน เข้าใจที่ฉันรออยู่ ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความหนาวมาเพื่อเธอ
อะไรวะกระหม่อมเชื่อ กระหม่อมเชื่อ
ขอบคุณที่รอฉันอยู่
กูไปไม่เป็นเลยกระหม่อมเชื่อ
จะนานแค่ไหนก็เจอ ขอบคุณในสิ่งที่เธอ
เออกูว่าอยู่
ให้
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเชื่อกูแล้ว